แด๊ดดี้ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะทำคลิปอะไรกันดีอ่ะ แด๊ดดี้ คิดไม่ออกเลย อ๋อ รู้แล้วค่ะ แด๊ดดี้ มามี่ว่าเราทำคลิปอันนี้ดีกว่า สิบสิ่งที่เด็กชอบโกหก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้รู้ไงว่าเด็กชอบโกหกอะไรบ้าง ดีไหมคะ
ดีครับ
ดีไหมโอเค งั้นเด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า สิบ สิ่งที่เด็กๆเนี่ยชอบโกหกเนี่ยคืออะไรบ้าง ไปดูกันเลย
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
หนึ่ง โกหกว่าไม่ได้ทำของแตก
โอ้ยหิวน้ำไปกินน้ำดีกว่า โอ้ อันนี้คือของโปรดของมามี่อ่ะเฮ้ยหนูทำของมามี่แตกทำยังไงดีเนี่ยอ๋อ
โอ้ my god ใครทำโถเซรามิกสีทองของมัมมี่แตกเนี่ย
อะไรเกิดขึ้นเหรอคะแม่
ก็มาดูสิบรี เนี่ยไม่รู้ใครทำของที่มัมมี่สะสมอะแตกเนี่ย มัมมี่ไปซื้อมาแพงมากเลยนะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ใครทำแตกรู้ไหมอะ
หนูคิดว่ามันคือคัพเค้กค่ะ
คัพเค้กเหรอ
ใช่คัพเค้กหนูคิดว่าหนูเห็นคัพเค้กเขาแบบว่ากระโดดมาแล้วก็แบบว่าอ้าวอย่างนั้นค่ะ
คัพเค้กนี่นะหลายครั้งแล้วเนี่ยที่ทำของมามี่แตก ใช้ไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ สองโกหกว่าไม่ปวดปัสสาวะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เล่นของเล่นค่ะ
อ่ะแล้วสกายเลอร์ทำอะไรเนี่ยลูกปวดฉี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ปวดหรอแน่ใจ เออแม่ว่าหนูไปฉี่ดีกว่าค่ะไปเลยปวดฉี่ก็ไปห้ามโกหกมัมมี่นะมัมมี่รู้ปวดฉี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยยืนเต้นอย่างเงี้ยรู้เลยไปเลยครับ ไป เด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงปวดฉี่ก็อั้นไว้อะบรีแอนน่า
ก็แบบว่าหยุดเล่นก็ได้ค่ะ
โอ้ ชอบโกหกจริงๆเลยสามโกหกว่าไม่มีการบ้าน บรีแอนน่ากลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวไปหาอะไรทานค่ะ บรีวันนี้มีการบ้านหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
บรีแน่ใจเหรอคะว่าไม่มีการบ้านอ่ะ
แน่ใจค่ะ เพราะว่าคุณครูเขาบอกว่าแบบว่าวันนี้พักเบรกนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อ ครับ เอ่อลูกลูกสาวมีกับพันเหรอจริงเหรอ อ๋อ
อะไรนะคะ อ๋อการบ้านอันนั้นเหรอคะ อ๋อ หนูหนูก็เอ่มคุยเรื่องอีกอันนึงค่ะ ที่เป็นเอ่มการบ้านวิทยาศาสตร์ค่ะ อันนั้นหนูไม่มี อีกอันนึงหนูมีหนูลืมค่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
อ้าว Brianna มีการบ้านเหรอลูก
เออ
เมื่อกี้แม่ถามหนูบอกไม่มี
อ๋อ หนูลืมมาค่ะ เพราะว่าหนูนึกว่าเราคุยเรื่องอีกอันนึงค่ะ เป็นการบ้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
ตกลงมีแล้วใช่ไหม
ใช่
สี่โกหกว่าไม่ได้กินลูกอมและขนม โอ้โห ขนมลูกอมเต็มโต๊ะเลย ใครอนุญาตเนี่ย ใครกินเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับ
เอ่อไม่ใช่กาแฟครับ
ไกเลอร์กินหรือเปล่า ใครกิน
เรื่องนี้ครับ
ใครกินครับ
เรื่องแรก
ชัวร์นะ แต่ที่มามีเห็นนะเต็มปากเลยเนี่ยอ้าปากสิ โอ้โห ไม่ใช่พี่บีแล้วเนี่ย นี่คือสกายเลอร์กินแล้วเนี่ย ห้าโกหกว่าไม่ได้ลืมกดชักโครก
เสร็จแล้ว
ใครลืมกดชักโครก บรีแอนน่า สกายเลอร์ มานี่
อะไรเหรอคะ อะไรเหรอครับ
ใครลืมกดชักโครก
สกายเลอร์น่าจะสกายเลอร์แน่ๆเลยนะสกายเลอร์เดียนะคัพเค้ก เพราะคัพเค้กเนี่ยกดไม่เป็นค่ะ
ไปไกลๆไปไกลๆ ไปไม่ได้
หกโกหกว่าไม่ได้เขียนสีเลอะเทอะ
บรีแอนน่า สกายเลอร์ใครวาด
อุ้ยใครวาดเนี่ย น่าจะเป็นพี่เคใช่ไหมสกายเลอร์ ใช่ครับ หรือว่าเด็กข้างบ้าน
อ๋อ นี่อะไร
อ๋อ อันนี้หนูหนูเจอตรงนั้นนะคะ หนูก็เลยหยิบมาแต่ว่าแด๊ดดี้ก็เลยเรียกมาเราก็เลย อุ้ยดูเวลาสิครับสกายเลอร์เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนไปแล้ว
เจ็ดโกหกว่าแปรงฟันแล้ว
เออสกายเลอร์สกายเลอร์แปรงฟันยังแปรงแล้วครับ อืม ขอดูหน่อย อืม
บรีแอนน่าเป็นอะไรสกายเลอร์
เบียร์ดมปากผม
จริงเหรอ
จริง เฮ้ย ทุกคนเป็นอะไร เดี๋ยวดมปาก อ้าว
แปดโกหกว่าไม่ได้ตด
เหม็นใครตด
โอ้โอ้คัพเค้ก ใช่ใช่คัพเค้กคัพเค้ก
ไม่ใช่กลิ่นกับเค้ก
เบียร์มาตดใช่ไหม ไม่ใช่ รู้แล้ว รู้ยังไงอ่ะเพราะว่าก็เห็นพี่บีทำอย่างนี้ อ๋อเพราะว่าพี่บีลุ้นพี่บีลุ้นเพราะว่าพี่บีดูเอ่อรถแข่งก็เลยแบบว่าลุ้นแบบว่าเออเออขอให้ชนะนะทีมประเทศไทยเอออย่างนั้น ยูพี่บีตด ไม่ใช่พี่บีไม่ได้ตดพี่บีแค่ลุ้นพี่บีแค่ลุ้นแบบว่าโอ๊ยลุ้นแบบว่าโอ้คัพเค้กอย่าไปนะเฮ้ยจะไปแล้ว
ไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ดูทีวีคนเดียวได้แล้ว
เก้า โกหกว่านอนแล้ว
And they all exploded. จบแล้ว
เย้
โอเคเด็กๆ ไปนอน
โอเคค่ะ
Skyler
ไปแล้ว อยากปาร์ตี้ไหม ต้องเงียบๆนะ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย แดดดี้มาแล้ว
เด็กๆ นอนกันหรือยัง
นอนแล้วค่ะ เรามาปาร์ตี้กันมาแล้ว
สิบ โกหกว่าป่วยเพราะไม่อยากไปโรงเรียน
วันนี้วันอะไรเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ๋อรู้แล้ว ต้องเงียบๆ โอเคจะดูก่อนอุ้ยร้อนมากเลย
Brianna ตื่น Brianna ตื่นไปโรงเรียน
โอ้ยแต่ที่ขา
อะไรครับ
หัวหนูหนูรู้สึกร้อนนะคะแล้วก็หนูหนูรู้สึกไม่สบายอะค่ะ
โอ้ หัวร้อนมากเลยโอเคโอเค
โอ้ยปวดหัว
อ๋อ Brianna ไม่สบายไม่ต้องไปโรงเรียน Okay, alright.
เมื่อกี้นี้นะคะเด็กๆก็เป็นคลิป สิบ สิ่งนะคะที่เด็กๆเนี่ยชอบโกหกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆอย่าโกหกนะคะ และเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเคยโกหกอะไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆของช่อง Brianna เพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ ไอ จี ตามลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย